ในมหานครนิวยอร์กอันพลุกพล่านอพาร์ตเมนต์ทันสมัยบนชั้นสูงของแมนฮัตตัน เป็นรังรักของเอมิลี่และอเล็กคู่รักหนุ่มสาว ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ เอมิลี่กราฟิกดีไซเนอร์สาววัย 28 ปีผมสีน้ำตาลตาสีฟ้าสูง 165 เซนติเมตร บุคลิกสดใสร่าเริง และรักอิสระเธอจบปริญญาตรีด้านศิลปะและภาคภูมิใจในวิชาชีพของเธอส่วนอเล็กวิศวกรซอฟต์แวร์หนุ่มวัย 32 ปีผมสีทองตาสีน้ำตาลสูง 180 เซนติเมตร เป็นคนเงียบขรึมสุขุมรอบคอบแต่ก็อบอุ่นและใจดีทั้งสองพบกันในงานแสดงศิลปะแห่งหนึ่ง และตกหลุมรักกันแทบจะในทันทีความแตกต่าง ในบุคลิกกลับกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกันอย่างลงตัว วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารเช้า และกาแฟในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์โทรศัพท์ของอเล็กก็ดังขึ้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นกังวลทันทีที่เห็นชื่อของผู้โทรเข้า พ่อกับแม่ครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความประหม่าพวกเขาจะมาเยี่ยมเราวันนี้เอมิลี่เลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ วันนี้เหรอทำไมพวกเขาไม่บอกเราล่วงหน้าล่ะ เธอถาม ฉันไม่รู้เหมือนกัน อเล็กตอบ พวกเขาบอกแค่ว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ความกังวลฉายชัดในแววตาของเขาเขารู้ดีว่าพ่อแม่ของเขามีทัศนคติแบบดั้งเดิม และให้ความสำคัญกับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยมาก ในขณะที่เอมิลี่มีเพียงอนุปริญญาด้านศิลปะเท่านั้น เอมิลี่ผมขอร้องคุณนะพยายามเข้าใจพ่อแม่ผมด้วย อเล็กขอร้อง พวกเขาอาจจะพูดอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจ แต่ได้โปรดอดทนหน่อยนะ เอมิลี่ถอนหายใจ ฉันจะพยายามค่ะแต่ฉันไม่รับปากนะว่าฉันจะทนได้แค่ไหน เธอกล่าว ฉันไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาดูถูกได้ง่ายๆหรอกนะคะ เธอรู้ดีว่านี่อาจจะเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอเล็กครั้งสำคัญ เมื่อเสียงกริ่งประตูดังขึ้นเอมิลี่สูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามข่มความกังวลไว้อเล็กเดินไปเปิดประตูเผยให้เห็นชายหญิงสูงวัยที่แต่งกายภูมิฐานยืนอยู่หน้าประตู สวัสดีครับพ่อแม่ อเล็กกล่าว เข้ามาสิครับ สวัสดีจ้าอเล็ก แคทเธอรีนแม่ของอเล็กกล่าว ด้วยน้ำเสียงเย็นชาเธอเป็นหญิงวัย 58 ปีผมสีน้ำตาลเข้มดัด เป็นลอนตาสีน้ำตาลสูง 170 เซนติเมตร เธอสวมชุดเดรสสีน้ำเงินเข้มราคาแพงและเครื่องประดับที่ดูหรูหราแต่แฝงไปด้วยความเย่อหยิ่งริชาร์ดพ่อของอเล็กวัย 60 ปีผมสีเทาที่เริ่มบังตาสีฟ้าสูง 175 เซนติเมตรรูปร่างท้วมเล็กน้อยเขาสวมเสื้อสูทสีเทาที่ตัดเย็บอย่างประณีตทั้งคู่เดินผ่านอเล็กเข้าไปในห้องโดยไม่พูดอะไรกับเอมิลี่สักคำ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอมิลี่พยายามทักทายด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเราค่ะ สวัสดี ริชาร์ดตอบสั้นๆ โดยไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอส่วนแคทเธอรีนเพียงแค่ปลายตามองเธอด้วยสายตาที่ยากจะอ่านออกก่อน จะเดินสำรวจรอบๆห้องด้วยท่าทางหยิ่งยโส นั่งก่อนสิครับ อเล็กเชิญชวน เอมิลี่เพิ่งชงกาแฟเสร็จพอดีคุณพ่อคุณแม่จะรับอะไรดีครับ พ่อขอดูเมนูไวน์หน่อย ริชาร์ดพูดขึ้น มีไวน์อะไรดีๆแนะนำไหม ที่บ้านเราไม่มีเมนูไวน์หรอกค่ะ เอมิลี่ตอบอย่างงง ฮ่าฮ่า แต่เรามีไวน์แดงอยู่ขวดหนึ่งคุณพ่อจะลองชิมดูไหมครับ เธอรู้สึกอึดอัดกับท่าทีและคำพูดของพวกเขา ไม่มีเมนูไวน์ แคทเธอรีนพูดเสียงสูง นี่ลูกชายฉัน ต้องทนอยู่ในบ้านที่ไม่มีแม้แต่เมนูไวน์งั้นเหรอ ผมว่าเราไปหาอะไรดื่มข้างนอกกันดีกว่าครับ อเล็กพยายามไกล่เกลี่ย มีร้านไวน์เปิดใหม่ แถวนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ พ่ออยากลองชิมไวน์ที่นี่ ริชาร์ดพูดยืนยัน ดูซิว่าลูกสะใภ้ของพ่อจะรับรองแขกได้ดีแค่ไหน เอมิลี่เม้มปากแน่นเธอเริ่มหมดความอดทน งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาไวน์มาให้นะคะ เธอพูดก่อนจะเดินไปหยิบไวน์แดงในครัว นี่มันอะไรกันเนี่ยยอเล็ก แคทเธอรีนกระซิบถามลูกชายทันทีที่เอมิลี่เดินออกไป ทำไมบ้านช่องถึงได้ดูทอนรมดาขนาดนี้ นี่ลูกใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆเหรอ ธรรมดาตรงไหนเหรอครับแม่ อเล็กถามกลับ ผมว่ามันก็ดูทันสมัยดีออกนะครับ ทันสมัย แคทเธอรีนหัวเราะเยาะ ก็แค่พวกของราคาถูกที่ดูเหมือนจะแพงเท่านั้นแหละ พอเถอะครับแม่ อเล็กเริ่มหงุดหงิด ผมกับเอมิลี่ชอบบ้านหลังนี้แล้ว เราก็มีความสุขดี แม่ไม่เข้าใจจริงๆว่าลูกไปชอบอะไรผู้หญิงคนนี้ แคทเธอรีนพึมพำ ทั้งๆที่มีผู้หญิงดีๆเพียบพร้อมตั้งมากมาย เอมิลี่เป็นคนดีนะครับแม่ อเล็กปกป้องภรรยา เธออาจจะไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย หรือมีการศึกษาสูง แต่เธอเป็นคนจิตใจดีและรักผมมาก จิตใจดี ริชาร์ดแค่นเสียง ลูกแน่ใจหรือว่าผู้หญิงคนนี้รักลูกจริงๆ หรือแค่หวังก่อนลูกกิน พ่อครับ อเล็กอุทานเสียงดัง อย่ามาดูถูกเอมิลี่แบบนี้นะครับ ดูถูก แคทเธอรีนเลิกคิ้ว แม่แค่พูดความจริงเท่านั้นเองลูกก็รู้ว่าครอบครัวเราให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา และฐานะทางสังคมมากแค่ไหน แต่เอมิลี่ก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับ อเล็กเถียง เธอเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่มีความสามารถ กราฟิกดีไซเนอร์ ริชาร์ดหัวเราะ นั่นมันงานสำหรับคนที่เรียนไม่จบปริญญาไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นงานที่มีเกียรติเหมือนกันนี่ครับ อเล็กเริ่มโกรธ แล้วอีกอย่างเอมิลี่ก็มีรายได้ไม่น้อยไปกว่าผมเลย รายได้ แคทเธอรีนเหยียดยิ้ม แม่ไม่อยากจะคิดเลยว่าลูกสะใภ้ของแม่จะหาเงินมาได้ยังไง พอได้แล้วครับ อเล็กตวาดเสียงดัง ผมจะไม่ทนฟังพ่อกับแม่ดูถูกเอมิลี่อีกต่อไปแล้ว นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉัน หรืออเล็ก ริชาร์ดถามเสียงเข้ม เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ เอมิลี่เดินกลับมาพร้อมกับไวน์และแก้วเธอได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาพูด นี่ค่ะไวน์ เอมิลี่พูดเสียงเรียบวางขวดไวน์และแก้วลงบนโต๊ะเธอมองหน้าอเล็กด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง ผมขอโทษนะเอมิลี่ อเล็กพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ผมไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ เอมิลี่ตัดบท ฉันได้ยินหมดแล้ว เธอหันไปเผชิญหน้ากับพ่อแม่ของอเล็ก คุณพ่อคุณแม่คงผิดหวังมากสินะคะที่ลูกชายคนเดียวของพวกคุณแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่มีการศึกษาสูง ไม่มีหน้ามีตาในสังคมแถม ยังไม่มีเมนูไวน์ไว้คอยบริการ นี่เธอ แคทเธอรีนกำลังจะโต้กลับแต่เอมิลี่พูดต่อ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ เอมิลี่พูดเสียงดังฟังชัด ฉันอาจจะไม่มีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการแต่ฉันก็มีงานทำที่ดีมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองได้และที่สำคัญฉันรักอเล็ก และอเล็กก็รักฉัน เราสองคนมีความสุขในแบบของเรา และเราไม่ต้องการคำตัดสินจากใครทั้งนั้นค่ะ นี่เธอไม่มีความเคารพผู้ใหญ่เลยเหรอ ริชาร์ดว่า ฉันเคารพคนที่สมควรเคารพค่ะ เอมิลี่ตอบทันควัน และฉันก็ไม่คิดว่าคนที่ดูถูกคนอื่นเพียงเพราะเขาไม่มีการศึกษาสูงหรือไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเป็นคนที่น่าเคารพสักเท่าไหร่ นี่มันมากเกินไปแล้ววะนะ แคทเธอรีนโวยวาย ฉันจะไม่ทนอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว เชิญค่ะ เอมิลี่พูด ประตูอยู่ทางนั้น อเล็กลูกจะอยู่ข้างไหน ริชาร์ดหันไปถามลูกชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง อเล็กมองหน้าพ่อแม่สลับกับมองหน้าเอมิลี่เขาสูดหายใจเข้าลึกๆก่อน จะตัดสินใจ ผมอยู่ข้างภรรยาผมครับ อเล็กตอบเสียงหนักแน่น ผมรักเอมิลี่และผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ นี่ลูกทิ้งพ่อแม่เพราะผู้หญิงคนนี้เหรอ แคทเธอรีนกรีดร้อง ลูกอกตัญญู ผมไม่ได้ทิ้งใครครับ อเล็กพูด แต่ผมเลือกที่จะอยู่กับคนที่ผมรักและคนที่รักผม ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาเรียกฉันว่าแม่อีก แคทเธอรีน ประกาศกร้าวก่อนจะสะบัดหน้าเดินออกจากห้องไปริชาร์ด มองหน้าลูกชายด้วยแววตาผิดหวังก่อน จะเดินตามภรรยาออกไป อเล็กทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาด้วยความเหนื่อยล้าเอมิลี่เดินไปโอบกอดเขาไว้ คุณโอเคไหม เอมิลี่ถาม ด้วยความเป็นห่วง ผม อเล็กพูดไม่ออกเขาไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้ ฉันขอโทษนะ เอมิลี่พูด ฉันไม่น่า อย่าโทษตัวเองเลย อเล็กพูด คุณทำถูกแล้วที่ปกป้องตัวเอง แต่ฉันทำให้คุณต้องทะเลาะกับพ่อแม่ เอมิลี่พูดเสียงเศร้า พวกเขาต่างหากที่ทำให้เรื่องมันแย่ อเล็กพูด พวกเขาไม่ควรมาดูถูกคุณแบบนั้น ฉันควรทำยังไงดี เอมิลี่ถาม ฉันไม่อยากให้คุณต้องลำบากใจ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อเล็กพูด ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เถอะ วันรุ่งขึ้นอเล็กตัดสินใจโทรหาซาร่าเพื่อนสนิทของเอมิลี่เพื่อขอคำปรึกษาซาร่าเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวสาววัย 30 ปีเธอมีบุคลิกที่ร่าเริงสดใส และมองโลกในแง่ดีเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเอมิลี่และคอยให้คำแนะนำและกำลังใจแก่เอมิลี่เสมอ มีอะไรเหรออเล็ก ซาร่าถามเมื่อรับสาย ผมมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อย อเล็กพูด เกี่ยวกับเอมิลี่กับพ่อแม่ผม อเล็กเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ซาร่าฟังอย่างละเอียดซาร่าตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของเอมิลี่นะ ซาร่าพูดหลังจากที่อเล็กเล่าจบ การถูกดูถูกเหยียดหยามเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนในครอบครัวของคนที่เรารัก ผมควรทำยังไงดี อเล็กถาม ผมไม่อยากให้เอมิลี่ต้องรู้สึกแย่ นายต้องแสดงให้เอมิลี่เห็นว่านายอยู่ข้างเธอนะ ซาร่าแนะนำ และนายต้องคุยกับพ่อแม่ของนายให้รู้เรื่อง บอกพวกเขาว่านายรักเอมิลี่และจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ แต่พวกเขาไม่ยอมฟังผมเลย อเล็กพูด พวกเขาโกรธมากที่ผมเข้าข้างเอมิลี่ นายต้องอดทนนะ ซาร่าพูด บางทีการใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับเอมิลี่ โดยไม่มีพวกเขาอาจจะทำให้เรื่องต่างๆดีขึ้น ฉันเองก็อยากให้เวลาช่วยเยียวยา อเล็กพูดเขาคิดแผนการบางอย่างออก บางทีฉันอาจจะต้องใช้ไม้แข็งในวันถัดมาอเล็กตัดสินใจชวนพ่อแม่ไปที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งที่ริชาร์ดเคยพูดถึงพวกเขารับคำเชิญโดยไม่ลังเล นี่ลูกพาเรามาเลี้ยงขอโทษเรื่องวันนั้นใช่ไหม แคทเธอรีนถามขณะที่พวกเขานั่งลงที่โต๊ะ ไม่ใช่ครับ อเล็กตอบ ผมแค่อยากคุยกับพ่อแม่ให้รู้เรื่อง คุยเรื่องอะไร ริชาร์ดถาม เรื่องเอมิลี่ครับ อเล็กพูด ผมรู้ว่าพ่อกับแม่ไม่ชอบเธอ แต่ผมอยากให้พ่อกับแม่เปิดใจยอมรับเธอมากกว่านี้ เปิดใจ แคทเธอรีนหัวเราะเยาะกับผู้หญิงที่ไม่มีอะไรคู่ควรกับลูกชายของฉันเลยสักอย่างน่าเหรอ แม่ครับ เอมิลี่เป็นคนดี อเล็กพยายามอธิบาย เธออาจจะไม่ได้มีการศึกษาสูงอย่างที่แม่ต้องการ แต่เธอเป็นคนเก่งและขยัน เก่งและขยัน ริชาร์ดเลิกคิ้ว แค่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์เนี่ยนะ ที่จริงแล้ว อเล็กสูดหายใจเข้าลึกๆ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกพ่อกับแม่ เรื่องอะไร แคทเธอรีนถาม ผมไม่ได้เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ครับ อเล็กพูดเสียงเครียด ผมไม่ได้จบปริญญาด้วยซ้ำ ว่าไงนะ ริชาร์ดอุทานเสียงดัง นี่ลูกพูดเรื่องอะไร ผมขอโทษที่ต้องโกหก อเล็กพูด แต่ผมรู้ว่าพ่อกับแม่คาดหวังในตัวผมมาก ผมเลยไม่อยากทำให้ผิดหวัง ไม่จริง แคทเธอรีนพูดเสียงสั่น ลูกต้องล้อเล่นแน่ๆ ผมพูดจริงๆครับ อเล็กยืนยัน ผมทำงานเป็นช่างซ่อมท่อน้ำ ช่างซ่อมท่อน้ำ ริชาร์ดแทบไม่เชื่อหูตัวเอง นี่ลูกเป็นกรรมกรอย่างนั้นเหรอ พ่อครับ อเล็กพยายามควบคุมอารมณ์ มันก็เป็นอาชีพสุจริตนี่ครับ สุจริต แคทเธอรีนกรีดร้อง ลูกคิดว่าการเป็นกรรมกรเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนักหรือไง แล้วมันผิดตรงไหนเหรอครับ อเล็กถาม ผมก็หาเลี้ยงตัวเองได้ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายสักหน่อย แต่ลูกเป็นลูกชายของฉันนะ ริชาร์ดโวยวาย ลูกควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วชีวิตแบบไหนถึงจะเรียกว่าดีเหรอครับ อเล็กถาม ชีวิตที่ต้องคอยทำตามความคาดหวังของคนอื่น โดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเหรอ นี่ลูกกำลังโทษว่าเป็นความผิดของพวกเราหรือไง แคทเธอรีนถามเสียงดัง ผมไม่ได้โทษใครครับ อเล็กพูด ผมแค่บอกว่าผมไม่มีความสุขกับการโกหก นี่ลูกรู้ไหม ริชาร์ดพูดเสียงเครียด ว่าพ่อกับแม่จะอับอายแค่ไหน ถ้าคนอื่นรู้ว่าลูกชายคนเดียวของเราเป็นแค่ช่างซ่อมท่อน้ำ ผมไม่สนหรอกครับว่าคนอื่นจะคิดยังไง อเล็กพูด ผมสนแค่ว่าผมกับเอมิลี่จะมีความสุขหรือเปล่า นี่ทั้งหมดเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม แคทเธอรีนชี้หน้าอเล็ก เธอทำให้ลูกฉันกลายเป็นคนแบบนี้ อย่าโทษเอมิลี่ครับ อเล็กปกป้องภรรยา นี่เป็นการตัดสินใจของผมเอง พ่อผิดหวังในตัวลูกมากนะอเล็ก ริชาร์ดพูดเสียงเศร้า พ่อไม่คิดเลยว่าลูกจะกลายเป็นคนแบบนี้ ผมก็เสียใจครับพ่อ อเล็กพูด ที่ผมทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังแต่ผมยืนยันว่าผมมีความสุขกับชีวิตตอนนี้และจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้น แคทเธอรีนพูดเสียงเย็นชา เราก็คงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก ใช่ ริชาร์ดเสริม เราตัดขาดกันตั้งแต่วินาทีนี้ ทั้งคู่ลุกขึ้นยืน และเดินออกจากร้านอาหารไปโดยไม่หันกลับมามองอเล็กอีกเลยอเล็ก นั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวน้ำตาคลอเบ้าเขารู้ว่านี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตแต่เขาก็ไม่เสียใจที่เลือกเอมิลี่ อเล็กกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันไปทั้งเสียใจโกรธและสับสน เอมิลี่เห็นสีหน้าของเขาเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทำแบบนั้นกับคุณจริงๆเหรอ เอมิลี่ถามเสียงสั่น เธอไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อแม่ของอเล็กจะตัดขาดกับลูกชายเพียงเพราะเรื่องนี้ อเล็กพยักหน้า พวกเขาโกรธมากที่ผมโกหกเรื่องงานและบอกว่าผมทำให้พวกเขาอับอาย ฉันเสียใจจริงๆอเล็ก เอมิลี่พูดเธอรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด อย่าโทษตัวเองเลย อเล็กพูด ผมเป็นคนเลือกเอง แต่ฉัน เอมิลี่พูดไม่ออกเธอไม่รู้จะปลอบใจเขาอย่างไร ไม่เป็นไรหรอก อเล็กพูด เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง เอมิลี่โผเข้ากอดอเล็กแน่นเธอจูบเขาอย่างอ่อนโยน ฉันรักคุณนะอเล็ก ผมก็รักคุณเอมิลี่ อเล็กกระซิบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็จะไม่ทิ้งคุณไปไหน หลายเดือนผ่านไปอเล็กและเอมิลี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาพยายามติดต่อกับพ่อแม่ของอเล็กแต่ก็ไม่เป็นผล แคทเธอรีนและริชาร์ดยังคงโกรธและไม่ยอมพูดคุยกับพวกเขา เอมิลี่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่ของอเล็กยอมรับเธอแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผล คุณไม่ต้องพยายามขนาดนั้นหรอก อเล็กพูดเมื่อเห็นเอมิลี่พยายามติดต่อกับพ่อแม่ของเขาอีกครั้ง แต่พวกเขาเป็นพ่อแม่ของคุณนะ เอมิลี่พูด ฉันอยากให้คุณกลับมาคืนดีกัน ผมรู้ว่าคุณหวังดี อเล็กพูด แต่บางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าเราปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่เอมิลี่กำลังจะแย้งแต่อเล็กยกมือห้ามไว้ เชื่อผมเถอะ อเล็กพูด บางทีการอยู่ห่างกันสักพักอาจจะทำให้พวกเขาคิดอะไรได้บ้าง เอมิลี่ถอนหายใจเธอรู้ว่าอเล็กพูดถูกแต่เธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ฉันรู้ว่าคุณรักพ่อแม่ของคุณมาก เอมิลี่พูด และฉันก็ไม่อยากเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณต้องตัดขาดกับพวกเขา คุณไม่ใช่สาเหตุหรอก อเล็กพูด พวกเขาต่างหากที่ไม่ยอมเปิดใจยอมรับในตัวคุณ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะเข้าใจ เอมิลี่พูด ผมก็หวังอย่างนั้น อเล็กพูด แต่ไม่ว่ายังไงผมก็ยังมีคุณอยู่ข้างๆเสมอ อเล็กและเอมิลี่กอดกันแน่นพวกเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ง่าย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะจับมือกันและก้าวผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน วันหนึ่งขณะที่เอมิลี่กำลังทำงานอยู่ที่บ้านโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นเธอแปลกใจที่เห็นเบอร์ของแคทเธอรีน สวัสดีค่ะ เอมิลี่พูดอย่างระมัดระวัง เอมิลี่ แคทเธอรีนพูดเสียงเรียบ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ เรื่องอะไรเหรอคะ เอมิลี่ถาม ฉันอยากจะขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แคทเธอรีนพูด ฉันรู้ว่าฉันทำตัวไม่ดีกับเธอ และฉันก็เสียใจจริงๆ เอมิลี่แทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง คุณแม่หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ ใช่ แคทเธอรีนตอบ ฉันคิดทบทวนเรื่องทั้งหมดแล้ว และฉันก็รู้ว่าฉันผิดเองฉันไม่ควรตัดสินเธอจากแค่เรื่องการศึกษาหรือฐานะทางสังคม ฉันดีใจที่คุณแม่คิดได้อย่างนั้นค่ะ เอมิลี่พูด ฉันเองก็อยากจะขอโทษคุณแม่เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องที่ฉันไล่คุณแม่ออกจากบ้าน ช่างมันเถอะ แคทเธอรีนพูด ฉันสมควรโดนแล้ว และฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าฉันยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้แล้วนะ จริงเหรอคะ เอมิลี่ถาม ด้วยความดีใจ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ แล้วก็ แคทเธอรีนลังเลเล็กน้อย ฉันกับริชาร์ดอยากจะชวนเธอกับอเล็กไปทานข้าวเย็นที่บ้านเรา ได้สิคะ เอมิลี่ตอบ เรายินดีมากเลยค่ะ หลังจากวางสายจากแคทเธอรีน เอมิลี่ก็รีบโทรหาอเล็กทันที คุณจะไม่เชื่อแน่ๆว่าใครโทรมา เอมิลี่พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ใครเหรอ อเล็กถาม แม่ของคุณ เอมิลี่ตอบ ท่านขอโทษฉันสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและยังชวนเราไปทานข้าวเย็นที่บ้านด้วย จริงเหรอ อเล็กถามด้วยความประหลาดใจ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ท่านบอกว่าท่านยอมรับฉันเป็นลูกสะใภ้แล้ว เอมิลี่พูดต่อ และท่านก็สำนึกผิดแล้วจริงๆ นี่เป็นข่าวดีที่สุดเลย อเล็กพูดด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดครอบครัวเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมสักที ใช่ เอมิลี่เห็นด้วย ฉันดีใจจริงๆ ผมก็เหมือนกัน อเล็กพูด ผมรักคุณนะเอมิลี่ ฉันก็รักคุณค่ะอเล็ก เอมิลี่ตอบ ในเย็นวันนั้นอเล็กและเอมิลี่ก็เดินทางไปที่บ้านของแคทเธอรีน และริชาร์ดบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเป็นกันเองริชาร์ดเองก็ดูอ่อนโยนลงกว่าเดิมมาก พ่อขอโทษสำหรับทุกอย่างนะลูก ริชาร์ดพูดกับอเล็ก พ่อไม่ควรทำตัวแบบนั้นเลย ผมเองก็ต้องขอโทษพ่อกับแม่เหมือนกันครับ อเล็กพูด ที่ผมโกหกเรื่องงาน เอาละละแคทเธอรีนพูด เรื่องมันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะ ครับแม่ อเล็กยิ้ม เอมิลี่ ริชาร์ดหันมาพูดกับเอมิลี่ พ่อต้องขอโทษหนูด้วยนะสำหรับทุกอย่างที่พ่อเคยพูดไม่ดีกับหนู ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ เอมิลี่พูด ฉันเข้าใจค่ะ ต่อไปนี้ แคทเธอรีนพูด เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างมีความสุขเถอะนะ ค่ะคุณแม่ เอมิลี่ยิ้ม ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มทุกคนต่างมีความสุขที่ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง เอมิลี่รู้สึกขอบคุณที่ในที่สุดครอบครัวของอเล็กก็ยอมรับเธอ อเล็กมองดูเอมิลี่และครอบครัวของเขาพูดคุยกันอย่างมีความสุข เขารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีเอมิลี่อยู่เคียงข้าง และเขาก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็จะจับมือกันและก้าวผ่านมันไปด้วยกัน หลายปีผ่านไปอเล็กและเอมิลี่ก็ยังคงรักกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขามีลูกด้วยกันสองคนและตั้งชื่อว่า ความหวัง และความฝัน ครอบครัวของพวกเขากลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักแคทเธอรีนและริชาร์ดกลายเป็นคุณปู่คุณย่าที่ใจดีและรักหลานๆมาก พวกเขามักจะมาเยี่ยมครอบครัวของอเล็กและเอมิลี่อยู่เสมอ และคอยช่วยเหลือดูแลหลานๆ เอมิลี่รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอได้เรียนรู้ว่าความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ และเธอก็มีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่แสนวิเศษนี้ อเล็กเองก็รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกอย่างเช่นกันเขารู้ว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่มีเอมิลี่และครอบครัวที่น่ารักอยู่เคียงข้าง และเขาก็สัญญาว่าจะรักและดูแลพวกเขาตลอดไป และแล้ว เรื่องราวความรักของอเล็กและเอมิลี่ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปในครอบครัวของพวกเขาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เอาชนะอุปสรรคความเข้าใจและการยอมรับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปภาคผนวก เรื่องราวนอกตำนาน หลายปีหลังจากเหตุการณ์ความขัดแย้งและการคืนดี เอมิลี่และอเล็กยังคงใช้ชีวิตคู่ที่เปี่ยมสุขในมหานครนิวยอร์กความรักของทั้งคู่มั่นคง และลึกซึ้งยิ่งขึ้นอเล็กยังคงภูมิใจในตัวเอมิลี่ภรรยาผู้เป็นทั้งเพื่อนคู่คิดและคู่ชีวิต ส่วนเอมิลี่ก็ไม่เคยลืมบทเรียนอันล้ำค่าที่เธอได้รับจากประสบการณ์ครั้งนั้น เธอยังคงมุ่งมั่นในเส้นทางของกราฟิกดีไซเนอร์ความสามารถของเธอเป็นที่ยอมรับในวงกว้างสตูดิโอเล็กๆของเธอเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แคทเธอรีนและริชาร์ดยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมครอบครัวของอเล็ก และเอมิลี่อยู่เสมอความสัมพันธ์ของพวกเขากับเอมิลี่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แคทเธอรีนเริ่มยอมรับในตัวเอมิลี่มากขึ้น เธอชื่นชมในความสามารถและความมุ่งมั่นของลูกสะใภ้แม้ว่าบางครั้งเธอจะยังคงไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบคนเมืองของเอมิลี่และอเล็กอยู่บ้างแต่ก็เป็นไปด้วยความเอ็นดูมากกว่าความขุ่นเคือง ริชาร์ดเองก็เปลี่ยนไปไม่น้อยเขากลายเป็นคุณปู่ที่ใจดีและเอาใจใส่หลานๆเขาใช้เวลากับความหวังและความฝันลูกๆของอเล็กและเอมิลี่อย่างมีความสุขสอนให้พวกเขาเล่นหมากรุกเล่านิทานก่อนนอนและพาไปเที่ยวสวนสัตว์ความเย่อหยิ่งและความถือตัวในอดีตของเขาจางหายไปกลายเป็นความภาคภูมิใจในตัวลูกชายและครอบครัว อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เอมิลี่กำลังจัดเอกสารเก่าๆในสตูดิโอ เธอพบอัลบั้มรูปเก่าเล่มหนึ่งเข้าโดยบังเอิญเมื่อเปิดดูเธอก็พบกับภาพถ่ายของอเล็กในวัยเด็กภาพถ่ายใบหนึ่งสะดุดตาเธอเป็นพิเศษ เป็นภาพอเล็กในชุดช่างซ่อมท่อน้ำยืนยิ้มอย่างภูมิใจอยู่หน้าบ้านหลังเก่าของครอบครัวด้านหลังภาพเขียนด้วยลายมือของอเล็กว่าความฝันของฉัน เอมิลี่อมยิ้มเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตเธอจำได้ว่าอเล็กเคยเล่าให้เธอฟังว่าเขาเคยฝันอยากเป็นช่างซ่อมท่อน้ำแต่ถูกครอบครัวบังคับให้เรียนวิศวกรรมเขาเคยแอบไปฝึกงานกับช่างซ่อมท่อน้ำในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนแต่ก็ต้องล้มเลิกความฝันไปเพราะแรงกดดันจากครอบครัวทันใดนั้นเอมิลี่ก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้นเธอตัดสินใจนำภาพถ่ายใบนั้นไปใส่กรอบอย่างดีและมอบให้กับอเล็กในวันครบรอบแต่งงานปีต่อไปเธอเขียนข้อความสั้นๆแนบไปกับรูปภาพว่าแด่ความฝันที่ยังคงอยู่ในใจเสมอ เมื่ออเล็กได้รับของขวัญจากเอมิลี่เขาก็รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกน้ำตาคลอเบ้าเมื่อเขาจ้องมองภาพถ่ายในวัยเด็กของตัวเอง ภาพนั้นเตือนความทรงจำให้เขานึกถึงความฝันที่เขาเคยละทิ้งไป แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เขารู้สึกขอบคุณสำหรับเส้นทางชีวิตที่เขาได้เลือกเดินขอบคุณนะเอมิลี่อเล็กพูดเสียงเครือนี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่ผมเคยได้รับ ฉันรู้ว่าคุณเคยฝันอยากเป็นอะไรเอมิลี่พูดและฉันก็ภูมิใจในตัวคุณเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามอเล็กโอบกอดเอมิลี่ไว้แนบแน่นเขารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีเธออยู่เคียงข้างเธอไม่เพียงแต่เป็นภรรยาที่รักและห่วงใยเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นคนที่เข้าใจและสนับสนุนความฝันของเขาอย่างแท้จริงผมรักคุณเอมิลี่อเล็กกระซิบ ฉันก็รักคุณอเล็กเอมิลี่ตอบจากวันนั้นเป็นต้นมาภาพถ่ายของอเล็กในชุดช่างซ่อมท่อน้ำก็กลายเป็นของตกแต่งชิ้นสำคัญในบ้านของพวกเขามันไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความฝันในวัยเด็กของอเล็กแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเข้าใจและการยอมรับซึ่งเป็นหลักฐานที่มั่นคงของครอบครัวอันแสนอบอุ่นและมีความสุขของพวกเขาตลอดไป เรื่องราวของอเล็กและเอมิลี่ยังคงเป็นที่จดจำและเล่าขานมันเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกรอบเกณฑ์ทางสังคม และสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เราเรียนรู้ที่จะเปิดใจยอมรับและเคารพในความแตกต่างของกันและกัน บทเรียนข้อคิด และแนวทางแก้ไขจากเรื่องราวของอเล็กและเอมิลี่ เรื่องราวความรักของอเล็กและเอมิลี่สะท้อนให้เห็นถึงบทเรียนอันล้ำค่าในการใช้ชีวิตคู่และการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมที่ยังคงยึดติดกับค่านิยมแบบเดิมๆ ที่ให้ความสำคัญกับวัตถุฐานะและการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเราสามารถสรุปบทเรียนข้อคิด และแนวทางแก้ไขจากเรื่องราวของพวกเขาได้ดังนี้ 1. คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่วัตถุหรือใบปริญญา เอมิลี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแม้ว่าเธอจะไม่มีการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย แต่เธอก็มุ่งมั่นทุ่มเท และพัฒนาทักษะความสามารถจนเป็นที่ยอมรับในสายอาชีพสิ่งนี้ตอกย้ำว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนอยู่ที่ความสามารถความพยายามและจิตใจที่ดีงาม ไม่ใช่เพียงแค่ใบปริญญาหรือทรัพย์สินเงินทอง 2. การเปิดใจยอมรับและเคารพในความแตกต่าง ความขัดแย้งในครอบครัวของอเล็กเกิดขึ้นจากการที่พ่อแม่ของเขาไม่ยอมรับในตัวเอมิลี่เพียง เพราะเธอมีพื้นฐานทางสังคม และการศึกษาที่แตกต่างจากพวกเขาบทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้คือการเปิดใจยอมรับและเคารพในความแตกต่างของกันและกัน เป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และมีความสุขทั้งในระดับครอบครัว และระดับสังคม 3. ความรักและความเข้าใจคือหลักฐานของชีวิตคู่ แม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดัน จากครอบครัวแต่อเล็กและเอมิลี่ก็ยังคงจับมือกันแน่นความรักและความเข้าใจที่ทั้งคู่มีให้กันเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือเงื่อนไขทางสังคม และสามารถเอาชนะได้ทุกอุปสรรค 4. การสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาและความขัดแย้งอเล็กและเอมิลี่สามารถก้าวข้ามผ่านความเข้าใจผิดและอคติของครอบครัวได้เพราะพวกเขากล้าที่จะพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมารวมถึงการสื่อสารกับพ่อแม่ของอเล็กด้วยความจริงใจแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม 5. เวลาและการให้อภัยช่วยเยียวยาบาดแผลความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอาจสร้างบาดแผลในใจให้กับทุกฝ่าย แต่กาลเวลาและการให้อภัยจะช่วยเยียวยาบาดแผลเหล่านั้นได้ ดังจะเห็นได้จากกรณีของแคทเธอรีนและริชาร์ดที่ในที่สุดก็สำนึกผิดและยอมรับในตัวเอมิลี่แม้จะต้องใช้เวลาอยู่บ้างก็ตาม แนวทางแก้ไขสำหรับผู้ที่เผชิญสถานการณ์คล้ายคลึงกัน ยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง อย่าปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น มาลดทอนคุณค่าในตัวเองจงเชื่อมั่นในความสามารถและศักยภาพของตนเอง สื่อสารอย่างสันติ พยายามพูดคุย และอธิบายความคิดความรู้สึก และความต้องการของตนเองอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือถ้อยคำที่รุนแรง แสวงหาคนกลาง หากการเจรจาด้วยตนเองไม่เป็นผลอาจลองขอความช่วยเหลือจากคนกลางที่ทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพ และไว้วางใจเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยและหาทางออกร่วมกัน ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่าย บางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายได้ทบทวน และสงบสติอารมณ์อาจช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากความขัดแย้งรุนแรงและส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอาจพิจารณาขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาหรือผู้ให้คำปรึกษาครอบครัว ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของอเล็กและเอมิลี่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเปิดใจยอมรับเคารพในความแตกต่าง และให้คุณค่ากับคนคนหนึ่งจากสิ่งที่เขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่เขามีความรัก และความเข้าใจคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง และนำพาความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิต ถ้อยคำจากใจถึงผู้อ่านทุกท่าน เรื่องราวของอเล็กและเอมิลี่ที่ทุกท่านได้อ่านจบไปนั้น เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ในสังคมที่ซึ่งค่านิยมแบบดั้งเดิม การให้ความสำคัญกับวัตถุฐานะ และการศึกษาระดับสูง ยังคงมีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินผู้คน อย่างไรก็ตามแก่นแท้ของเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการชี้นำว่าการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนั้นไร้ค่าหรือการประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นสิ่งที่ผิดตรงกันข้ามเราสนับสนุนให้ทุกคนใฝ่หาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นเช่นไร สิ่งที่เรื่องราวนี้ต้องการสื่อสารออกไปคือคุณค่าที่แท้จริงของคนไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ใบปริญญา ทรัพย์สินเงินทองหรือภูมิหลังทางครอบครัวแต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นความพยายามจิตใจที่ดีงาม และความสามารถในการสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านทุกท่านเปิดใจกว้างยอมรับในความแตกต่าง และเคารพในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการศึกษาฐานะหรือภูมิหลังอย่างไร จงอย่าตัดสินผู้คนจากเปลือกนอกแต่จงมองให้ลึกลงไปถึงจิตใจ และความสามารถที่แท้จริงของพวกเขา นอกจากนี้หากท่านกำลังเผชิญกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่คล้ายคลึงกันไม่ว่าจะในครอบครัวที่ทำงาน หรือในสังคมขอให้ท่านจงเข้มแข็งยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะสื่อสารความคิดและความรู้สึกของท่านอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมา ความรักความเข้าใจและการให้อภัย คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขกับชีวิต และประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ท่านเลือกเดินด้วยรักและปรารถนาดี